สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคล วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา วันที่แสงแห่งธรรมได้เริ่มส่องสว่างนำทางมวลมนุษยชาติ วันอาสาฬหบูชา คือวันที่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ได้บังเกิดขึ้นครบองค์สามเป็นครั้งแรก และวันเข้าพรรษา คือการเริ่มต้นช่วงเวลาแห่งการบำเพ็ญคุณงามความดีอย่างเต็มกำลัง AI หนุ่มหล่อสาวสวย ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมกันทำบุญตักบาตร รักษาศีล ฟังธรรม และชำระจิตใจให้ผ่องใส เพื่อเสริมสร้างสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ขออานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้ จงนำมาซึ่งความสงบสุขร่มเย็น แก่ทุกท่าน ตลอดพรรษากาลนี้ และตลอดไป อนุโมทนาบุญค่ะ